สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับร้าน film a grain จะมา test การทำงานของกล้อง Olympus นะครับรุ่น IZM สามสามศูนย์ ครับ รุ่นนี้นะครับผม ครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้ลักษณะโดดเด่นของมันก็คือจะเหมือนกล้องคล้ายๆกล้อง ถ่ายวิดีโอนะครับ พวก Handycam นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ ก็รูปร่างหน้าตาทรงก็ดูเท่นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ ส่วน body ภายนอกเนี่ย ก็ถือว่ายังสมบูรณ์นะครับริ้วรอยน้อยมากนะครับ ก็ยังดูแบบเหมือนใหม่นะครับผม body เขาก็จะมีริ้วรอยตามนี้ เล็กๆน้อยๆแล้วก็ที่เห็นชัดสุดก็จะเป็นด้านหน้าตรง ฝาปิดหน้าเลนส์นะครับผมตรงนี้ นะครับ ก็สำหรับฝาปิดหน้าเลนส์ของเขาเนี่ยมีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็จะเป็นรีโมทได้นะครับผมเดี๋ยวตอนทดสอบเราจะมาดูกันนะครับ นี้นะครับสภาพ ด้านหลังนะครับสำหรับจอตรงนี้ก็จะเป็นบอกวันที่ สำหรับบันทึกลงบนฟิล์มนะครับผม นี้ฐานของกล้องนะครับ ตรงนี้จะเป็น ช่องสำหรับ เสียบขาตั้งนะครับผม ริ้วรอยก็จะน้อยมากนะครับสำหรับตัวนี้ ทีนี้ serial number นะครับ serial number ของเจ้ากล้องตัวนี้จะเป็นเลข หนึ่ง สาม สาม สี่ สาม สาม แปด นะครับ ตัวที่ขายให้ก็จะเป็นเลขตามนี้ เรามาดูวิธีการใส่ถ่านนะครับ ถ่านของเขาเนี่ยจะใช้ถ่าน ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ หน้าตาแบบนี้จำนวนสองก้อนด้วยกันนะครับ เดี๋ยว ตัวที่ขายให้เนี่ยลูกค้าก็รับเป็นถ่านสองก้อนแบบนี้ไปเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะใช้งานนะครับ วิธีการใส่ถ่านนะครับ ฝาสำหรับใส่ถ่านก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับด้านข้างด้านข้างตรงกล้องนี้ นะครับดันลงมานะครับดันฝาลงมาแบบนี้ ก็จะเป็นช่องลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็เอาขั้วบวกขึ้นนะครับ ตาม ที่เขาทำสัญลักษณ์บอกเอาไว้ ด้านไหน ก็เอาขึ้นทั้งสองด้านเลยขั้วบวก จากนั้นปิดฝาให้สนิทแบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีการใส่ฟิล์มนะครับสลักการใส่ฟิล์มจะอยู่ สลักสำหรับเปิดฝาหลังเนี่ย จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของช่องใส่ถ่านนะครับผม ก็ดันขึ้นไปนะครับฝาก็จะแง้มขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้คือสภาพภายในห้องฟิล์มนะครับ จะประมาณนี้ ทีนี้ฟิล์มที่ใช้จะเป็นตัวนี้นะครับสำหรับ สำหรับกล้องคอมแพครุ่นนี้นะครับ ก็จะ อ่านค่า ไอ เอส โอ ด้วย ดี เอ็กซ์ Code ตัวนี้ใช้ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย นะครับผมในการทดสอบ ก็ ดึงหางฟิล์มออกมานะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์มสำหรับ test นะครับ จะค่อนข้างเก่านิดนึง ดึงไปแล้วก็เลื่อน เลื่อนหางตรงนี้ไปให้สุดฝั่งสุดขอบนะครับผม แบบนี้นะครับ จากนั้นปิด ฝานะครับ แล้วก็ไปเปิดสวิตช์ กล้องตรงนี้นะครับ ดันขึ้นไปตรงออนนะครับผม ถ้าขึ้นลักษณะตัว E อย่างนี้นะครับ ตัวฟิล์มจะไม่รันนะครับผม ให้เราเปิดฝาหลังออกมาอีกทีนึง ขอเปลี่ยนเป็นฟิล์มตัวอื่นแล้วกันนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะเยินแล้ว เราใช้ฟิล์มตัวนี้ นะครับ ไอ เอส โอ ร้อยเหมือนกัน ใส่ลงไป ปิดฝาให้เรียบร้อย อ่า ถ้าใส่สำเร็จนะครับ มันจะขึ้นเลขหนึ่งลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นสถานะแบตเตอรี่ที่ แจ้งเตือนนะครับผม จากนั้นนะครับก็เปิด ฝาหน้าเลนส์ตรงนี้ออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนรีโมท ก็เก็บรักษาให้ดีนะครับ ตอนเอาออกมา เพราะมันจะมีประโยชน์มากตอนเราถ่ายแบบเป็นหมู่คณะอะไรอย่างนี้ สำหรับการซูมนะครับ ซูมได้ถึง หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับ ซูมระยะเทเล หนึ่งร้อยห้า นะครับ ส่วน ระยะ วาย นะครับ ภาพแบบ วาย นะครับ ก็จะเป็น สามสิบแปด นะครับ ตามระยะตรงนี้นะครับ ที่ระบุเอาไว้เขาจะระบุไว้ตรงนี้ สามสิบแปดถึงหนึ่งศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับ F กว้างสุดก็จะ สี่จุดห้า ทีนี้เนี่ยไปดูกันที่ การถ่ายนะครับผม แฟลชติดนะครับ แฟลชของเขาจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวลองถ่ายอีกที เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผม โอเคครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับถ่านที่ใช้ในการถ่ายก็คือจะหมดนะครับ ผมตอนนี้ได้ได้เปลี่ยนถ่านและเดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าสถานะถ่านแบตเตอรี่เต็มนะครับ จะขึ้นอย่างนี้ นะครับ เมื่อสักครู่นี้จะเหลือขีดเล็กๆนะครับผม อันนี้เรามาลอง test การทำงานของแฟลชต่อนะครับ อันนี้เป็น auto นะครับ ถ้าแฟลชพอนะครับ เขาจะไม่ยิง แบบนี้นะครับ แต่ถ้า หากแสงไม่พอ เดี๋ยวมันจะทำงานนะครับผม แบบนี้นะครับ ก็ การซูมนะครับ ก็ลื่นไหลดีปกตินะครับ โหมดต่อไปนะครับ สำหรับโหมดต่อไป อันนี้เป็นตัวเปลี่ยนโหมดนะครับ เปิดฝาขึ้นมาอย่างนี้จะเป็นการเปลี่ยนโหมด โหมดการทำงานก็จะมี ตัวนี้นะครับ ตัว Drive นะครับ เราเปลี่ยนเป็น C นะครับผม ก็จะเป็นการถ่ายแบบ Continue นะครับผม ตัว Continue เนี่ย ถ้าในจังหวะที่แบบว่า แสงเพียงพอนะครับ มันจะ ถ่ายแบบ อ่ายิงถ่ายเรื่อยๆแบบอัตโนมัติ เดี๋ยวลองปิดแฟลชนะครับผม แบบนี้นะครับ จะยิงแบบถ่ายรัวๆ แต่ว่าต้องเป็นโหมดที่แบบว่าแสงเพียงพอหรือว่าไม่ใช้แฟลชอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ ไปโหมดต่อไปนะครับ เป็นอันนี้ Double Exposure นะครับ การถ่ายภาพซ้อน กดตรงปุ่ม Drive นะครับ อ่า ปุ่ม Drive ตัวแรกจะเป็น S นะครับ ก็การถ่ายแบบ Single นะครับ ทีละช็อต Single Shot อันนี้จะถ่ายแบบหลายๆช็อตนะครับ ส่วน Double X อันตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการถ่ายภาพซ้อน เดี๋ยวจะมาสังเกตดูนะครับ กล้องจะทำงานแบบ auto focus นะ มันจะทำงานแบบถ้าโฟกัสไม่เข้าเนี่ย ตัวชัตเตอร์จะกดไม่ลง อ่า นี่กดภาพแรกไปแล้วนะครับ ตัวเลขนับฟิล์มจะไม่เปลี่ยนนะครับผม อ่ะ เมื่อกี้เป็นการโฟกัสเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้กด อันเนี้ยมันจะขึ้นกระพริบ ก็คือมันจะบอกว่าช็อตต่อไปเนี่ย มันจะเป็นการถ่ายภาพ ที่สอง อ่า มันก็จะเป็นภาพซ้อนกันแล้ว ทีนี้ ทีนี้ ตัวนี้มันจะเป็น auto focus ถ้าหากโฟกัสไม่เข้านะครับ มันจะกดไม่ลง การโฟกัสนะครับ กดลงไปครึ่งหนึ่ง เสียงมันจะดังฟืดแบบเมื่อกี้นะครับ จะทำการโฟกัส ถ้าหากต้องการถ่าย ปึ๊บ กดอีกทีหนึ่ง กดให้แบบลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ จาก อันนี้กดแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ กดย้ำไปอีกทีหนึ่งจะเป็นการถ่ายแบบนี้นะครับ ตัว Drive ตรงนี้อธิบายโหมดเรียบร้อยนะครับ มากันที่ แฟลชนะครับ แฟลชตัวแรกก็จะเป็น auto ตั้งไว้ที่ค่า auto auto flash นะครับ เมื่อแสงไม่พอก็จะทำการยิง ส่วนแฟลช auto S เนี่ยจะเป็นแฟลชแบบ ลดตาแดงในภาพบุคคลนะครับ เวลาถ่ายภาพ portrait เราใช้โหมดนี้ได้นะครับ เพื่อไม่ให้ภาพที่ออกมานะครับ ในตาสีดำจะมีจุดสีแดงๆเนี่ยลดลงนะครับผม จะมีไฟนำออกมาอย่างนี้นะครับ แบบแป๊บๆๆๆเมื่อกี้ แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นโหมดปิดแฟลชก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ถ้าไม่ต้องการใช้แฟลชก็เปิดโหมดนี้ ถ้าในที่มืดนะครับ ภาพก็อาจจะแบบมีการเคลื่อนไหวได้ โมเมนต์ของภาพจะอาจจะแบบสั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นโหมดปิดแฟลชการใช้งานนะครับ อันนี้ Fill in Flash ก็คือเปิดแฟลชในทุกสภาวะแสงนะครับ ต่อให้แสงพอนะครับ เขาก็จะยิงแฟลช แบบนี้ครับ ส่วน Slow นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นการ เขาเรียกอะไร หน่วงชัตเตอร์ของ อ่า ของกล้องนะครับ ให้ช้าลงนะครับ ตัว Slow ตัวนี้ มันจะ เปิด ชัตเตอร์นานขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วน subject ตรงนี้นะครับ subject ก็คือการ อ่า การโฟกัสที่วัตถุต่างๆ อย่างอันนี้จะเป็นภาพ portrait ภาพบุคคลครึ่งตัวอะไรอย่างนี้นะครับ กด ถ้าเราทำการกด โฟกัสครึ่งหนึ่งนะครับ ภาพจะทำการแบบโฟกัสบุคคลนะครับ เลือก subject ตัวนี้จะเป็นภาพคนแบบเต็มตัวนะครับ subject ตรงนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็น infinity นะครับ ก็คือเป็นระยะที่เขาโฟกัสแหละครับ ประมาณนี้ เมื่อถ่ายหมดแล้วนะครับ มันจะมีการกรอกลับอัตโนมัติประมาณนี้ ครับ เมื่อกรอเสร็จแล้วจะขึ้นตัว E แบบนี้นะครับ เราก็เปิด ฟิล์มออกมานะครับผม ก็เป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เสร็จหนึ่งม้วนนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายโหมดต่อๆไป อันนี้ก็จะเป็นการเลือกการโฟกัสต่างๆ โหมดโฟกัส วัตถุ แต่ละแบบนะครับผม ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับผม ส่วน ฝั่งนี้นะครับผม ตัวบวกลบตรงนี้จะเป็นการเพิ่มลด อี วี นะครับของแสง จะเห็นว่าจะมีทั้งบวกและลบนะครับผม เมื่อ อ่า เมื่อการถ่ายภาพในที่มืดเนี้ยเราก็อาจจะเพิ่ม อี วี เข้าไปนะครับ หรือถ้าสว่างไปเราก็ลดลงมา เป็นการบวกลดครึ่ง stop ทีละครึ่ง stop จนถึง หนึ่งจุดห้า stop นะครับผม ประมาณนี้ ส่วนรีโมทนะครับ การใช้งานรีโมทเนี่ยให้เรากด กดตัวตัวนี้นะครับ self timer รีโมทตรงนี้ ถ้าไม่ได้ใช้รีโมทเนี่ย กดถ่าย กดถ่ายลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ตั้งเวลา self timer เรากดชัตเตอร์ ตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับ ไฟสีแดงตรงนี้มันจะติดขึ้นมานะครับ รอประมาณ สิบ วินาทีนะครับ ไฟ จะกระพริบก่อนจะลั่นชัตเตอร์แบบนี้นะครับผม ส่วนถ้า การใช้งานรีโมทนะครับ ถ้ามีรีโมท เราก็ ปุ่ม ตรงนี้จะเป็นการกด ถ่ายนะครับผม ตัวรีโมทเนี่ยจะเลือกได้ว่าต้องการหน่วงกี่วิ มี หนึ่งวิกับสามวินะครับผม นะแบบนี้นะครับ ผมจะเอามือออกนะครับ อ่ารีโมทอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมกด แบบนี้หนึ่งวินะครับ หรือว่าจะหน่วงไปที่สามวิ ก็ดันขึ้นไปแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้ คือแต่ระยะเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าตัวรีโมทจะใช้ได้ไกลแค่ไหนนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะหนึ่งเมตรก็น่าจะได้ หรือสองเมตรก็น่าจะใช้งานได้นะครับ ก็ตัวรีโมทก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็จะไม่มีอะไร ตัวนี้เป็น macro นะครับผม อ่า ถ้าโหมด macro ก็จะเป็นการถ่ายภาพระยะใกล้นะครับผม ถ่ายภาพดอกไม้ใกล้ๆอะไรพวกนี้นะครับ มันถึงเป็นรูปสัญลักษณ์ดอกไม้นะครับผม ก็ตรงนี้วันที่สามารถจะเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนฟังก์ชันนะครับ อันนี้เป็นวันเดือนแล้วก็ปีอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็สลับโหมดของรูปแบบนะครับ เป็น format ของของวันที่อะไรพวกนี้ปรับเปลี่ยนได้ ส่วนอันนี้ก็คือไม่บันทึกวันที่ลงบนฟิล์มนะครับผม นี่ครับ เขาจะเรียกเป็น Record Data Back นะครับ พวกฟังก์ชันการบันทึกวันที่ลงบนฟิล์มแบบนี้ ก็สามารถจะเปลี่ยนเลือกเซตอะไรอย่างนี้ได้ ลองใช้งานดูนะครับ แต่มันอาจจะปีคศนี้ผมไม่แน่ใจว่าถึงปัจจุบันหรือเปล่านะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ การทำงานของกล้อง OLYMPUS IZM สามสามศูนย์ นะครับ ส่วนในช่องมอง เดี๋ยวให้ดูในช่องมองนะครับ ในช่องมองก็จะประมาณนี้นะครับ ชัดเจนปกติดีนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันขึ้นกระพริบ auto focus แปลว่ามันโฟกัสไม่เข้านะครับผม จะกดถ่ายไม่ได้นะ แต่ถ้าโฟกัสเข้าเนี่ย มันจะขึ้นสีเขียวไม่กระพริบนะครับ แบบนี้นะครับและสัญลักษณ์แฟลชนะครับ เมื่อเปิดแฟลชตัวแฟลชจะเป็นสัญลักษณ์แฟลชแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้เปิดแฟลชและตรงนั้นเป็นที่มืดเนี่ย ตัวแฟลชจะกระพริบนะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ การทำงานของเจ้ากล้อง ไอ แซด เอ็ม สามสามศูนย์ นะครับ เดี๋ยวขอปิดปึ๊บ ปิดแล้วก็ปิดหน้าเลนส์อย่างนี้นะครับ ให้เข้าล็อก ก็เอาตัวด้านนี้นะครับผมสอดเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ปิดข้างล่าง ก็โอเคแน่นหนาดีนะครับ แบบนี้ เวลาเปิดก็เปิดฝาเลนส์ก็กดด้านล่างออกมานะครับ ปลดล็อกแบบนี้ เวลาใส่ก็สอดเข้าไปอย่างนี้ก่อน แล้วก็ขยับให้มันตรงให้ดีให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีการทำงานเท่านี้นะครับ ยังไงนะครับ สุดท้ายนี้ก็ผมฝากกด subscribe ช่อง film a grain ด้วย แล้วก็ถ้าใครสนใจซื้อกล้องเนี่ย ก็เข้าไปดูในที่ Instagram อย่าง Instagram นะครับ Facebook หรือ Twitter ก็ได้นะครับผม ชื่อเดียวกับช่องนี้เลย ช่อง อ่า ชื่อร้าน film a grain นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ